สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้งเจ็ดวันเกิดเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับขอขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นหมอยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆการสนับสนุนขอบคุณทุกๆการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับวันนี้จะมีการทุ่มเทเอาใจใส่ในความคลั่งไคล้เป็นพิเศษนะครับที่จะทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นจะรับการคลี่คลายเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับมีการตื่นตัวมากยิ่งขึ้นมีความคึกคักนะครับมีชีวิตชีวาในการทำงานกับพี่กับเราอาจจะได้รับข่าวดีๆอะไรในวันนี้เข้ามาเกี่ยวกับการงานนะครับก็เป็นโอกาสดีๆแต่ระมัดระวังในเรื่องของการงานที่บางท่านอาจจะไปทุ่มเทมากจนเกินไปแล้วก็บางทีอาจจะไปล้ำหน้าล้ำเส้นสร้างความไม่พึงพอใจผู้คนรอบข้างได้เช่นกันอันนี้ต้องพิจารณาดูด้วยนะครับที่บางทีอาจจะสร้างให้เกิดศัตรูขึ้นโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับกับการทุ่มเทของท่านในสถานการณ์การเงินในวันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์การเงินที่ได้รับจากการคลี่คลายนะครับถ้าว่าใครมีปัญหาในเรื่องการเงินแต่รายได้รายรับก็เข้ามานะครับบางท่านก็มาจากธุรกิจสีเทาๆบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการเงินที่อะไรมีการตกค้างยังไม่ได้รับชำระเข้ามานะครับก็มีอาจ จะเข้ามาเติมเต็มหรือบางท่านอาจจะมีข่าวในเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินที่อาจจะมีเข้ามาด้วยนะครับใครที่ถูกต้องเสน่หาพึงพอใจกับใครสักคนก็จะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยความ ลับๆนะครับที่อาจจะแอบเข้ามาส่งเข้ามาบางท่านบางท่านก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นผู้ สนับสนุนเข้ามานะครับก็เรียกว่าเป็นโชคลาภแบบลับๆด้วยพลังแห่งเสน่หาเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ใครถ้าสภาวะการเงินก่อนหน้านี้มีปัญหานะครับก็จะทำให้กลับมาสู่เส้นทางของการเงินที่มีความคึกคักมีความคล่องตัวในทิศทางที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสดบางคนถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่ส่งผลมาจากอดีตชาติให้ถูกกำหนดให้ได้พบได้เจอในความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาสร้างความรู้สึกผูกพันกันในชาตินี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่จะมีเข้ามาส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์แม้นคู่ใดจะมีปัญหาบ้างก็ตามในความรักความสัมพันธ์นั้นจะมีการตื่นตัวนะครับมีการใส่ใจ ในการที่จะดูแลทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ให้รับการคลี่คลายแก้ไขนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาจะรับการเยียวยาออกไปแล้วก็เติมพลังแห่งความเสน่หาคลั่งไคล้กันดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงมีชีวิตชีวานะครับ ไปใต้สำรับในนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับราชาถือถ้วยนะครับ วันนี้อาจจะมีผู้เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนช่วยเหลือเอื้อตอนในทิศทางที่ดีนะครับบางทีท่านอาจจะเจอกับสภาวะปัญหาอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ท่านครุ่นคิดแล้วก็บางทีก็อาจจะ ข้อแค่ ไขไม่ได้ก็จะมีผู้เข้ามานะครับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่จะให้ท่านนั้นไปสู่ของความมั่นคงต่อไปกับความสำเร็จนะครับที่จะไปสู่ของความเป็นเสถียรได้ในทิศทางที่ดีอะไรปัญหาต่างๆจะรับการคลี่คลายแก้ไขไปสู่เส้นทางของชัยชนะแล้วก็เติบโตเดินหน้าต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ หนึ่งห้า หก สองศูนย์หนึ่งสี่นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะมีความสำเร็จเจริญเติบโตนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับกับการทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่ด้วยการเรียกว่าบางคนก็ทุ่มเทด้วยความคลั่งไคล้ในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านที่มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องกว้างขวางนะครับก็เป็นการเติบโตเข้ามาในทุกๆการแห่งของการงานนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการทุ่มเทบางทีก็จะทำให้วันนี้ไปสร้างความไม่พึงพอใจให้คนรอบข้างก็ได้นะครับที่อาจจะทำให้เกิดสภาวะของอะไรที่ทำให้ท่านต้องเหวี่ยงต้องวีนได้ที่ทำให้ท่านอารมณ์แปรปรวนเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาก็ให้ระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยเส้นสัมผัสด้วยความรู้สึกด้วยความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านจะสามารถจัดการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนั้นให้สู่ความเติบโตและก็ ราบรื่นเดินหน้าตัวความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้การเงินก็เข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับในธุรกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวรายได้จากตำแหน่งประจำต่างๆหรือในเรื่องของผลผลิตทางด้านเกษตรอะไรก็ตามหรือในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะครับก็เข้ามาเติมเต็มบางกั้นก็อาจจะมีเงินเข้าอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับที่บางทีอาจจะตกเสน่ห์ของใครเข้านะครับก็มีเข้ามาตั้งแบบสว่างๆบางทีบางท่านก็เข้ามาแบบลับๆนะครับทางการเงินก็มาอุปถัมภ์ค้ำชูแต่ในเรื่องรายจ่ายวันนี้หลายๆท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการใช้จ่ายที่อาจจะค่อนข้างมากนะครับจากวันจันทร์บางท่านก็อาจจะมีการปิดบัญชีอะไรลงนะครับที่อาจจะเป็นบัญชีที่มีการส่งชำระกันเป็นระยะระยะและก็บางทีก็อาจจะใกล้สิ้นสุดนะครับบางท่านก็จะมีทางการเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาให้ได้ปิดบัญชีเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนก็ ในเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับบางท่านก็เติมพลังแห่งความสุขให้กับตัวเองอะไรที่พึงพอใจนะครับก็อาจจะมีการใช้จ่ายในลักษณะสายเปย์จ่ายออกไปง่ายนะครับเติมพลังความสุขให้ตัวเองบางท่านก็ที่เป็นผู้หญิงนะครับบางทีก็ดูแลในเรื่องสรีระของตัวเองเครื่องประดับประดาเครื่องสำอางอะไรต่างๆที่อาจจะทำให้ใช้จ่ายออกไปค่อนข้าง ฟุ่มเฟือยด้วยเช่นกันในวันนี้นะครับแต่ก็มีเงินบางท่านก็มีเงินก็มาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับให้การใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลความสวยความงามที่ถูกชะตาต้องใจกับผู้หนึ่งผู้ใดในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสด มีทั้งมีโอกาสที่จะพบรักดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางทีนั้นมีการเดินทางนะครับไปพบกับใคร ในต่างพื้นที่หรือบางคนก็มีโอกาสพบกับชาวต่างชาติด้วยนะครับที่บางทีท่านเดินไปถึงต่างประเทศไปพบหรือชาวต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอนะครับก็อาจจะมีความคลั่งไคล้พึงพอใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นได้ แต่บางคนก็ระมัดระวังนะครับที่อาจจะไปเจอรักที่เป็นปัญหาจะเป็นรักเกี่ยวกับเสน่หาอะไรที่เข้ามาหรือเจอกับคนเจ้าชู้หรือรักที่ก็มีเจ้าของมีพันธะอยู่แล้วนะครับก็ระมัดระวังบางทีก็จะไปตกเป็นน้อยของใครเข้าก็ได้ถ้าหากว่ามอบใจ ให้ด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่จะมอบใจให้ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเพื่อจะได้ไม่ผิดหวังในเรื่องของความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่เป็นให้เกิดความมึมคลึมในความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะรับการดูแลด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้เข้าหากันก็ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาเติบโตไปในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรที่จะนำมาซึ่งความสุขในความสัมพันธ์นะครับไปที่สำหรับในนี้ของชาววันจันทร์นะครับ หนึ่งไม้เท้านะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆที่มีเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานที่บางท่านอาจจะมีการต่อยอดอะไรขึ้นมาหรือใครที่รอในเรื่องของการงานนะครับก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะครับที่จะได้มีงานทำมีอาชีพสถานการณ์ต่างๆจะมีการเริ่มต้นเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือไม่ก็ตามนะครับก็จะรับการแก้ไขและเติบโตต่อไปส่วนที่มั่นคงอยู่แล้วก็เดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างมีคุณภาพมีคุณค่ากับความเติบโตนั้น เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับก็มี สองหนึ่งหนึ่งห้าสองหนึ่ง นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านการงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับจะได้รับผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรก็ตามที่บางทีนั้นอาจจะเป็นปัญหายุ่งยากก็ตามนะครับซึ่งบางทีท่านก็จะไม่พบกับเส้นทางในการที่จะแก้ไขนะครับก็จะมีผู้เป็นพี่เลี้ยงผู้เป็นที่ปรึกษาผู้เข้ามาให้คำแนะนำในทิศทางที่ดีนะครับมาช่วยเหลือเกื้อกูลในการตีโจทย์แก้ปัญหาต่างๆก็จะพบกับเส้นทางเข้ามานะครับบางท่านก็เหมือนกับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับกับพบเส้นทางดีๆในการที่จะแก้ไขตัดจบอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา ต่างๆนั้นให้ยุติลงได้ในทิศทางที่ปลอดภัยแล้วก็เดินหน้าสู่ความเติบโตอย่างสมดุลต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้การเงินของชาววันอังคารนะครับก็เป็นผู้ที่มีการเงินที่สภาพคล่องนะครับด้วยความคล่องตัวแม้จะไม่ได้ร่ำรวยมากมายสำหรับบางท่านนะครับแต่ก็เป็นผู้ที่ไม่ได้มีขาดแคลนในเรื่องของการเงินนะครับบางท่านถ้ามีปัญหาทางการเงินอะไรก็มานะครับปัญหานั้นซึ่งบางทีท่านอาจจะคิดว่ายากต่อการแก้ไขก็จะมีเส้นทางทางการเงินอาจจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลแบบเช่นว่า เส้นยาแดงป่าแปะก็ได้ที่เข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์มาช่วยคลายวิกฤตทางการเงินของท่านนะครับให้มีความปลอดภัยหรือบางทีมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับให้ท่านผ่านวิกฤตทางการเงินนั้นได้ด้วยความปลอดภัย ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดนะครับก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะมีพบรักเกิดขึ้นได้บางทีก็พบรักในระหว่างความต่างวัยที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางท่านก็จะพบกับคนที่เพิ่งจบจากสภาวะของการแตกแยกในครอบครัวก็ได้นะครับอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้เพิ่งอาจจะผ่าน มานะครับก็มาพบมาเจอสร้างความหวั่นไหวให้เกิดขึ้นที่จะสร้างความผูกมัดต่อไปได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลใจใส่ด้วยการเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะมีเส้นทางที่ดีๆนะครับในการที่จะมาแก้ไขให้สถานการณ์ปัญหาต่างๆนั้นได้รับการคลี่คลายเยียวยาออกไปนะครับแล้วก็สร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานเข้าหากันด้วยพลังแห่งความอบอุ่นนะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคารการมูฟออกจากสถานการณ์อะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็ตามที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นะครับเพื่อก้าวออกไปสู่เส้นทาง ของการเติบอาจเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่จะนำมาซึ่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับและวันนี้การ ตัดสินสถานการณ์อาจตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆนั้นบางท่านนะครับชาววันอังคารอาจจะเรียกว่าท่านอาจจะตัดสินใจยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีผู้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นผู้ที่สามารถคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆมาช่วยคิดช่วยไตร่ตรองให้ท่านสามารถตัดสินใจในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับก็มีหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับการงานธุรกิจของท่านนะครับกับการได้รับการบริหารจัดการด้วยคุณภาพนะครับที่มีประสิทธิภาพในการบริหารในการ จัดการในการปกครองท่านจะมีความขยันทุ่มเทใส่ใจในการที่จะพัฒนาไปสู่ความเติบโตยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ เล็กๆน้อยๆก็ได้รับการใส่ใจนะครับในการคิดพิจารณาแม้จะมีสถานการณ์อะไรก็มาให้ต้องใช้ความอดทนใช้การรอคอยอะไรก็ตามท่านจะใช้ดุลยพินิจในการมองในมุมที่แตกต่างออกไปนะครับก็ทำให้ท่านสามารถ มองในเส้นทางที่ดีพบกับสถานการณ์ที่ดีที่จะไปสู่ของความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้การเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับกับการงาน ในหน้าที่ตำแหน่งหรือในการงานธุรกิจของท่านที่มีการพัฒนาเติบโตด้วยความใส่ใจในเรื่องของความขยันใส่ใจในเรื่องของการ เพิ่มคุณภาพประสิทธิภาพอะไรต่างๆที่จะดึงดูดในเรื่องรายได้รายรับก็มามากขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆบางท่านวันนี้สถานการณ์การเงินอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่บางทีอาจจะไม่ได้เข้ามาตามกำหนดเป้าหมายนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดนะครับหลายๆคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการรอคอยความรักนะครับที่ยังไม่เข้ามาก็อยู่กับความเป็นโสดนั่งบนบัลลังก์ความโสดบางคนก็ไม่ค่อยใส่ใจในการที่จะเสาะแสวงหาความรักหรือบางคนก็จะเอาเวลาไปทุ่มเทกับการดูแลการงานพัฒนาในเรื่องอาชีพหน้าที่ในการสร้างรายได้เจริญเติบโตต่อไปนะครับจึงไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลใจใส่ด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่านะครับแม้จะมีสถานการณ์ไม่มีความหวานไม่มีความโรแมนติกอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในการที่จะดูแลความรักอย่างมั่นคงอย่างถูกต้องอย่างคู่ควรนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรก็มา ทำให้มีความ อดทนอดกลั้นบ้างก็ตามนะครับแต่ก็มองโลกในแง่สดใสเข้าใจในทิศทางที่สดชื่นเบิกบานนะครับก็ทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไปท้ายสำรับในวันนี้ของเช้าวันพุธกลางวันนะครับ เด็กถือเหรียญนะครับการยกระดับความเติบโตมากกว่าเดิมอย่างมีคุณค่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะครับก็จะมีการเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดี ยกระดับนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อกูลในการอุปถัมภ์ค้ำชูในทิศทางที่ดีและก็พลังภูมิความรู้ของท่านจะเป็นพลังในการนำพาสู่ความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องอะไรก็ตามนะครับที่มีอุปสรรคปัญหาจะรับการคลี่คลายแก้ไขเยียวยาออกไปด้วยพลังแห่งความรู้ความสามารถและด้วยอาวุธครบมือของท่านนะครับที่ท่านสามารถสร้างโอกาสดีๆไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเริ่มต้นใหม่ๆก็ไปสู่ความเติบโตสำเร็จได้ในทิศทางที่ปลอดภัยยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มีแปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ พลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับ ที่จะมีความเติบโตต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับ บางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการได้รับการพิจารณายกระดับความเติบโตในเรื่องของระดับความ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องระดับเงินเดือนอะไรเกิดขึ้น ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมองเห็นถึงผลงานของท่านในความเมตตาในการที่จะเพิ่ม ระดับความเติบโตขึ้นมานะครับ ที่มองจากผลงานที่ผ่านๆมาที่ท่านนั้นทุ่มเทเอาใจใส่นะครับด้วยความแม้นจะมีอะไรเหน็ดเหนื่อยก็ตามแต่ไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆ ที่สร้างผลงานมาตลอดก็อาจจะได้รับการพิจารณานะครับในการยกระดับความเติบโตต่อไป บางท่านก็จะได้รับโอกาสที่นำ งานเก่าๆนะครับ ที่อาจจะนำมาสานให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือบางท่านก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มอบหน้าที่นะครับ การงานอะไรเป็นชิ้นสำคัญสำคัญนะครับ แต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวแม้จะเป็นสถานการณ์ของงานใหญ่งานหนักยุ่งยากอะไรก็ตาม ก็พร้อมที่จะฟันฝ่ารับในสถานการณ์นั้นให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีในเส้นทางการเงินในวันนี้ การเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ กับความสำเร็จในการงานบางท่านก็โครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่สร้างผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ หรือบางทีเป็นเส้นทางการเงินทาง เก่าๆนะครับที่อาจย้อนกลับมาให้สร้างรายได้มีรายรับเข้ามา แต่ในเรื่องรายจ่ายวันนี้ก็ระมัดระวังในสถานการณ์ของการใช้จ่ายที่บางทีนั้นอาจจะทำให้รู้สึกเมื่อยล้านะครับในการที่จะใช้จ่ายออกไปอาจจะกระทบกระเทือนต่อจิตใจได้เช่นกันกับการใช้จ่ายอะไรออกไปที่ไม่เกิดผลประโยชน์เท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็พยายามพิจารณาด้วยความใส่ใจนะครับ บางคนในเรื่องการเงินที่ถูกหยิบยืมไปก็มีโอกาสได้รับกลับคืนเข้ามาด้วยนะครับ ที่รอคอยมาด้วยความล้า ซึ่งบางทีก็คิดว่าหมดหวังแล้วในการที่จะได้รับกลับคืนมานะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะลูกหนี้นะครับนำมาส่งคืนได้เช่นกัน ส่วนในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับจากวันพุธกลางคืน บางคนก็จะอยู่กับสถานการณ์ของการดูแลการงานนะครับ จึงอาจจะ ไม่ได้มีโอกาสหรือไม่อยากจะไปใฝ่หาในเรื่องของความรักนะครับ อยากจะใช้เวลาแก้ปัญหาในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจนะครับ ที่จะให้มีความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง บางท่านก็มีโอกาสนะครับ คนโสดที่จะได้พบรัก อาจจะเป็นรักเก่าๆก็ได้ที่อาจจะย้อนวนกลับมานะครับ ที่เคยสร้างปัญหาเคยแยกย้ายกันไป แล้วก็อาจจะกลับมาสร้างโอกาสได้พบได้เจอได้พูดคุยกันใหม่ที่อาจจะวกเข้ามาได้ด้วย ส่วน คู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับ ความรักความสัมพันธ์แม้จะมีหน้าที่การงานมากมายเมื่อยล้าในสถานการณ์ของการรับผิดชอบก็ตามนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะใส่ใจนะครับ ที่จะดูแลความรักให้ควบคู่กันไปอย่างเหมาะสมทั้งการดูแลงานแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ตาม แต่ความรักก็ไม่ได้ละเลย ก็พูดจากันภาษารักภาษาดอกไม้กันอยู่เช่นกัน ก็ทำให้สถานการณ์ทั้งความรักและก็หน้าที่การงานก็ควบคู่กันไปอย่างเหมาะสมนะครับ ไปไทยสำหรับในกองชาววันพุธกลางคืนนะครับ The Empress นะครับความสำเร็จความมั่นคงที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดจากการที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความพยายามนะครับแม้จะยอมสละเวลาบาง วางเวลาของส่วนตัวไปบ้างก็ตามในการที่จะดูแลหน้าที่การงานนะครับแต่ก็พร้อมที่จะให้การงานธุรกิจนั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็สร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่าง มั่นคงนะครับแม้จะมีบางสถานการณ์ก็ตามที่เข้ามาไม่เป็นที่พึงพอใจบ้างก็ตามแต่ท่านก็สามารถทุ่มเทในการที่จะแก้ไขคลี่คลายและก็สู่เส้นทางของชัยชนะที่จะเดินทางเติบโตต่อไปนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มี หนึ่ง สี่ หก เก้า สาม นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะมีความสำเร็จอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเปล่งประกายรัศมีของความเติบโตเข้ามานะครับการร่วมแรงร่วมใจไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่บ้าน นะครับได้รับพลังที่ดีหรือทำงานร่วมเป็นกงสีก็ตามนะครับที่ได้รับ การพลังของการเกื้อกูลสนับสนุนสามัคคีกันในทิศทางที่ดีหรือทำกับคนในหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับก็มีความสามัคคีกลมเกลียวในการที่จะมีเป้าหมายไปสู่ความสำเร็จร่วมกันแม้จะมีสภาวะอะไรในวันนี้นะครับที่เข้ามาไอ้ท้อบ้างล้าบ้างนะครับอาจจะมีสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความไม่พึงพอใจบ้างก็ตามนะครับแต่สถานการณ์ก็พร้อมที่จะยืนหยัดและด้วยความเชื่อมั่นนะครับในการที่แก้ไขปัญหาของท่านก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้การเงินก็เข้ามา อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีใช้มีจ่ายดูแลทั้งตนเองและครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายนะครับที่อาจจะทำให้เสียความรู้สึกได้เช่นกันโดยเฉพาะในเรื่องรายจ่ายเก่าๆนะครับที่อาจจะเป็นจ่ายแล้วไม่เกิดผลประโยชน์เท่าที่ควรหรือวันนี้อาจจะเกี่ยวกับบุตรหลานหรือบริวารต่างๆนะครับที่อาจจะมีรายจ่ายก็มาทำให้มีจ่ายเพิ่มนะครับอาจจะเกี่ยวกับบุคคลก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เป็นบริวารของท่านนะครับที่อาจจะมีทำให้มีรายจ่ายเพิ่มเติมเกิดขึ้นได้เช่นกันในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสดก็บางคนก็อยู่กับครอบครัวนะครับก็มีความสุขอบอุ่นรักกับตัวเองมีความผูกพันกับคนในครอบครัวก็มีความ มั่นคงนะครับแม้จะไม่มีความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวอะไรก็มาก็ตามนะครับก็รักกับตัวเองแล้วก็ผูกสัมพันธ์ ด้วยความสนิทความสุขเบิกบานกับคนในครอบครัวก็มีความสุขอบอุ่นนะครับบางคนก็อาจจะเพิ่งเจอสถานการณ์ของการผิดหวังความรักก็อยู่ในสถานการณ์ของใช้เวลาเยียวยา พัฒนากายใจนะครับส่วนบางคนก็จะมีความพึงพอใจไกลอยู่นะครับก็เพียงแต่อยู่ในใจเท่านั้นยังตามสืบตามส่องตามสังเกตการอยู่นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลใจใส่อย่างอบอุ่นอย่างมั่นคงนะครับ แม้จะมีอะไรก็มาทำให้ท้อบ้างล้าบ้าง หรือทำให้อะไรไม่สบอารมณ์บ้างหงุดหงิดบ้างก็ตามนะครับ แต่ก็พร้อมที่จะยืนหยัดร่วมกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็ประคองกันเดินหน้าต่อไปสู่ความสุขความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้สำรับในนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ ความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นำมาซึ่งความสุขเบิกบานสำราญใจอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ อะไรที่มีการรอคอยก็กำลังจะสำเร็จกำลังจะเข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่นคงกับผลประโยชน์ผลรายรับกับ การรอคอยที่จะเข้ามาความสำเร็จนั้นจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยความเป็นสิบเหรียญนะครับที่จะมาเติมเต็ม เลขรับไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มีหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเก้านะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับกับการบริหารการจัดการอย่างมีคุณภาพนะครับด้วยความเป็นราชาถือไม้เท้าการงานธุรกิจของท่านนะครับจะได้รับการเดินหน้าเติบโตมั่นคงต่อ ไปในความปลอดภัยนะครับแม้จะมีสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาก็ตามทำให้สะดุดบ้างติดขัดบ้างอะไรก็ตามนะครับก็ท่านก็สามารถบริหารจัดการให้ออกจากสภาวะนั้นแล้วก็เดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่ในวันนี้ก็ระมัดระวังในสถานการณ์ที่ไกลเข้ามาชักชวนมาเชิญชวนอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะทำให้ท่าน สุ่มเสี่ยงในการที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับถ้าว่าไม่แน่ใจกับสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ปรึกษาคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ก็รอบรู้มีประสบการณ์นะครับในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นป้องกันในการที่จะไม่เสียผลประโยชน์หรือไม่สูญเสียในทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ตามนะครับก็ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในวันนี้นะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงกับความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับบางท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับที่การเงินต้องป้องกันให้มีความปลอดภัยนะครับที่บางทีนั้นอาจจะเจอปัญหาสะดุดทางการเงินได้ถ้าท่านไม่ระมัดระวังในวันนี้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับบางคนก็อาจจะมีสถานการณ์ของความเบื่อหน่ายนะครับในการที่จะ เห็นสถานการณ์ความรักในปัจจุบันนี้นะครับถึงให้ทำเบื่อเบื่อนะครับอยากจะใช้เวลาอยู่กับนิ่งๆเงียบๆกับตัวเองซะมากกว่านะครับ ส่วนบางคนก็ใช้เวลากับการบริหารการดูแลการงานนะครับ ก็ไม่มีเวลาในการที่จะใส่ใจที่จะไปเสาะแสวงหาความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลใจใส่ให้เดินหน้ามั่นคงนะครับแม้จะมีปัญหาในเรื่องของความรักบ้างก็ตามที่บางคนนั้นอาจจะรู้สึกว่ามีอาการน้อยๆบ้างอะไรก็ตามนะครับในความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับการใส่ใจในการที่จะคลี่คลายให้เดินออกจากสภาวะอาการซึมเศร้าเหงาหงอยนั้นนะครับที่จะให้มีความมั่นคงในความผูกพันต่อไป ไปใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันศุกร์นะครับ Temperance นะครับการรักษาสมดุลในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมีความสำเร็จมีความมั่นคงสมดุลอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับกับการที่ท่านเอาใจใส่มีใจ เอาใจใส่นะครับมีฉันทะนะครับอัศวินถือถ้วยในการที่จะดูแลในทุกสถานการณ์ต่างๆนะครับหรือแม้บางสถานการณ์นั้นจะต้องปรึกษากับผู้อื่นก็ตามนะครับก็จะรับเพื่อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้เกิดความถูกต้องยุติธรรมความคู่ควรที่เกิดขึ้นอย่างสมดุลให้กับชาววันศุกร์ที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไปเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มีห้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะมีความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่แข็งแรงอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นก็ตามแบบสายฟ้าแลบหรือเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บจับปันตันด่วนก็ตามนะครับท่านก็สามารถในการที่จะรับมือนะครับในการที่เจาะลึกในถึงปัญหาต่างๆด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้สามารถคลี่คลายแก้ไขในสถานการณ์ต่างๆแม้ว่าจะเข้ามาในทิศทางที่เป็นลบๆก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านสามารถรับมือและก็แก้ไขสถานการณ์นั้นไปสู่ความสำเร็จมั่นคงในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์การเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับกับความสำเร็จการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ดึงดูดผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามานะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาแบบปุบปับจับพลันทันด่วนด้วยในวันนี้อาจจะสถานการณ์เกี่ยวกับการรายจ่ายก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้มีในแผนของการใช้จ่ายเงินนะครับก็ให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับแต่ว่าการใช้จ่ายไปแล้วทำให้เป็นปัญหาก็ให้พิจารณาอย่างใคร่ครวญนะครับก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยทางการเงิน ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันเสาร์คนโสดส่วนมากก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องนะครับที่ใช้ชีวิตรักกับตัวเองและก็อยู่กับคนในครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นนะครับบางคนก็อาจจะพิจารณาพอสมควรนะครับกับความรักที่ไม่เปิดเส้นทางเข้ามาง่ายๆนะครับแม้อะไรจะเจออะไรแบบปุ๊บปั๊บก็ตามในความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปอย่างรวดเร็วจะมีการพิจารณาอย่างใคร่ครวญนะครับแม้จะมีใครเข้ามาคิดอยากจะสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นก็ตามนะครับ ในคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่มีความใส่ใจมีการออมชอมอ่อนน้อม ยอมอ่อนผ่อนปลนในทิศทางที่ดีที่มีความปลอดภัยทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นคนคบหรือที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ตามนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาแบบปุบปับจับปันตันด่วนก็ตามไม่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็พร้อมที่จะร่วมมือดูแลดู แก้ไขนะครับที่จะให้เกิดความมั่นคงอย่างต่อเนื่องอย่างปลอดภัยนะครับ ไพ่ใต้สำรับในนี้ของชาววันเสาร์นะครับเก้าเหรียญนะครับความสุขความอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างมีคุณค่านะครับอะไรที่มีการรอคอยอยู่นะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มกับความสำเร็จต่อไปในทิศทางที่ปลอดภัยแม้จะมีอะไรเข้ามาให้เป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับก็จะได้รับการคลี่คลายให้สงบในทิศทางที่ดีที่ท่านได้รับสถานการณ์ของการปลอนปลนในการที่ยืดหยุ่นในการที่จะฟังความคิดเห็นของผู้อื่นในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความรอบคอบนะครับก็ทำให้ปัญหาต่างๆนั้นสงบลงแล้วก็เริ่มต้นโอกาสดีๆที่จะไปสู่ของความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ที่จะนำมาซึ่งความสุขอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกแปดเก้านะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ